สวัสดีค่ะ พ่อบ้านชวนสาวจุ๋มจิ๋มออกมาย่างเบิ่งดอกหญ้า แต่สาวจุ๋มจิ๋มได้พ้อกวางค่ะ ก็เลยเก็บภาพมาฝากพี่น้อง เอาบ่กวนเพิ่นแล้วให้เพิ่นกินหญ้าต่อซะ เฮาไปทางพุ่น พุ่นค่ะ พ่อบ้านอยู่พุ่น เพิ่นมาย่างออกกำลังกาย แล้วเพิ่นเห็นดอกไม้ ดอกไม้กับดอกหญ้ามันปนกัน งามงามเพิ่นว่า ก็เลยชวนเมียออกมา ภาษาไทยจักเพิ่นเอิ้นดอกหยังดอกค่ะพี่น้องคะ พุ่นน่ะ อู้ยเต็มไปเบิดเลยค่ะ พุ่น ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยพุ่นพี่น้องคะ แต่ว่าคือสิบ่ได้ย่างไปดอก แน่ เพิ่นเกิดปนกับดอกหญ้าค่ะ งามหลาย อันบ่ทันบานก็มีเด้อพี่น้อง ป๊าดพุ่น อันนี้เป็นกำแพงกั้นระหว่างถนนหลวงค่ะ พากันย่างมาค่ะ จากบ้านก็ประมาณสิบนาทีค่ะ สิบนาที พอย่างไวตั้งใจมาจุดนี้เลยนะ ก็เลยประมาณใช้เวลาประมาณสิบนาทีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ